สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น EP 2 นะ ก็จะมาพูดถึงวิธีการ ปอก เพื่อทำบอนไซมะพร้าวนะคะ ก็ด้วยความที่ต้นนี้หน่อขึ้นแล้วใช่ไหม แล้วก็ รากมาแล้ว นั่นน่ะสิคะ ปอกยังไง ปอกยังไงไม่ให้โดนรากนะ ก็มาทำพร้อมกันเลยจ้า ปอกยังไงไม่ให้โดนรากก็คือต้องค่อยๆปอกใช่ไหมล่ะ เพราะว่า ถ้าใจร้อนก็โดนแน่ๆ ถูกปะ หยุดไปเที่ยวไหนกันคะ ดีเหรอ อยู่บ้าน ต้องระวังเลยเนี่ย ดูดิ เนี่ย อันนี้ก็เพิ่งโผล่ ขึ้นมา โอ๊ย จะโดนไหมเนี่ย ก็พยายามเอา มีด ไปแซะตรงรากที่มันขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ดึงมา นะคะ เนี่ย ดีพยายามเอามีด โอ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 อ๋อ โอเค ไม่โดน โอโอ ลุ้นเหมือนกันค่ะ ปอกยังไง แล้วก็ปอกยังไง ระวังจะโดนหน่อนะ ใช่ไหม ไม่ใช่แต่ กังวลว่าจะโดนลากกลายเป็นห่อ หน่อ หักซะงั้นก็ไม่ใช่นะจ๊ะ ต้องระวังเนาะ ระวังมือตัวเองด้วย เสียงไม่เบาแล้วเนาะ เสียงไม่เหมือนกระซิบกระซาบแล้วเนาะ เพราะว่า ซื้อไมค์มาแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้กระซิบนะจ๊ะ เลิกกระซิบแล้ว เพราะมีไมค์แล้ว เดี๋ยวนะ วันนี้ ลูกหนีเที่ยวก็เลย เป็นเวลาทองของแม่ เพราะปกติก็วันหยุด ลูกสิงติดทั้งวันเลยค่ะ เนี่ยตรงนี้มันไม่ออก เดี๋ยวขอปอกก่อนนะ ปอกเสร็จแล้วเดี๋ยวมาอัดต่อ โอเคค่ะ หลังจากที่ปอกเสร็จแล้วนะ ก็คือตอนแรกอะดี้ตั้งใจว่าดี้จะอัดคลิป ลงปลูกเลยเนาะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้จะต้องเดินทางไปราชบุรีนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแค่ปอกเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวจะมา พาไป ขัดกะลานะคะ แล้วก็คงแช่น้ำไว้1คืนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็จะกลับมาจากราชบุรีแล้วเราค่อยปลูกนะคะ ก็อันนี้ค่ะ อันนี้คือ ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก่อนหน้านั้นที่ดี้พูดว่าเราสามารถใช้อะไร เกากะลาได้บ้างนะคะ ก็จะมีลูกหมู ลูกหมูเนี่ยดี้ก็ถ้าใครที่ ต้องการเรื่องความเร็วแนะนำลูกหมูนะคะ แต่ว่าแจ้งไว้นิดนึงว่าถ้าเอาลูกหมูขัดเนี่ยความเป็นกะลาตรงเนี้ย มันก็จะเป็นเหลี่ยมตามตัวหัวขัดของลูกหมูนะคะ ดี้เลยมองว่าสำหรับตัวดี้เองดี้มองว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ ก็ ที่ให้แนะนำจริงๆก็จะเป็นอันนี้คือใบเลื่อยนะคะ ใบเลื่อยนี่ มีด หรือช้อน อันนี้คือ work สุด หาได้แบบในบ้านเราเองเลยนะ ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปอะไรนะ ก็ขึ้นอยู่กับ เห็นไหมคะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ขัดไปอย่างนี้ ขัดไปให้เกลี้ยงเลยค่ะ สำหรับมือใหม่นะ ใครที่เพิ่งจะ มาลองฝึกทำก็แนะนำ แบบนี้นะคะ ลองผิดลองถูกมาเยอะค่ะ ค่ะ ก็ขัดไปอย่างนี้เห็นไหมคะ หลายคนหลายคลิปเขาอาจจะแนะนำว่าให้เริ่มกรีดนะ แต่สำหรับดี้ไม่แนะนำนะคะ พอหลังจากที่เราปอกแล้วเนี่ย แนะนำว่าให้ขัดแค่ตัวกะลาพอแล้วก็นำไปปลูกนะคะ ส่วนผสมในการปลูกมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเอาไว้เป็นEP ต่อไปนะคะ เดี๋ยวดี้จะอัดลงให้นะคะ การอัดคลิปของดี้คือช่วงแรกอ่ะดี้ก็ลองผิดลองถูกนะ แต่มาณตอนนี้ที่ดี้กลับมาอัดเนี่ยก็ จะพูดถึง วิธีที่ ทำแล้วมันได้ผล 100% ดี้จะไม่ทดลองแล้วนะคะ เพราะว่าดี้ทดลองมา 2 ปีกว่าแล้วนะคะ อย่างเรื่องการเพาะเนี่ยก็เพาะได้ทั้ง2อย่างค่ะในดินในน้ำนะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยดี้มองว่าในน้ำรากค่อนข้างจะเปราะง่าย ในดินรากจะแข็งแรง นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเป็นในดินเราไม่สามารถจะควบคุมทิศทางในการเดินรากได้เนาะ แต่รากเขาแข็งแรงจริง แต่ว่าในน้ำเนี่ยเราสามารถควบคุมเขาได้นะ แต่ข้อเสียก็คือรากมันจะเปราะนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวดี้จะทำการขัดอย่างนี้นะคะ จนหมดเลย นี่โชว์หน่อย อันนี้เดี๋ยว อันนี้คือ2หน่อนะคะ ไหว เดี๋ยวโชว์ก่อนเลยที่ดี อันนี้นะคะ นี่ ที่ปอกเสร็จแล้วนะคะ คือจริงๆเมื่อวานอะปอกตั้งแต่เมื่อวานแหละ แต่ว่ามาเสร็จเมื่อเช้านี้ เนื่องจากว่าภารกิจคุณแม่ก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวดี้จะทำการขัดนะ แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปดี้จะพูดถึงวิธีการเพาะลงกระถางนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้ เที่ยวให้สนุกในวันหยุดสงกรานต์นะคะ บ๊ายบายค่ะ